ครับอยู่กับร้าน BeeNAS นะครับวันนี้ก็พามาติดตั้งงานกล้องวงจรปิดนะครับที่จะมาบันทึกลงตัว NAS Storage นะครับทางลูกค้าเนี่ยติดต่อทาง BeeNAS มาเนื่องจากว่าชุดดูกล้องวงจรปิดของลูกค้าเนี่ยที่เป็นระบบ Wi-Fi เนี่ยนะครับมีปัญหาคือดูภาพได้บ้างไม่ได้บ้างดูภาพย้อนหลังวันนี้มีวันนั้นไม่มีวันนี้มาไม่มาสาเหตุจากว่าเราเชื่อมต่อกันด้วยระบบ Wi-Fi เนี่ยครับมันมีเสียหาย loss ในระหว่างทางได้อะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้ทาง BeeNAS เลยเสนอโซลูชันใหม่ที่แก้ไขปัญหานี้ก็คือระบบ IP Camera นะครับก็จะเอากล้องเนี่ยที่เป็น IP เนี่ยมาบันทึกภาพลงบน NAS Storage ที่ลูกค้ามีอยู่แล้วนะครับทำให้ NAS Storage ของลูกค้าเนี่ยที่เดิมที่ใช้แค่งานมัลติมีเดียเนี่ยก็ได้ใช้ประโยชน์เพิ่มเติมด้วยนอกเหนือจากนี้เป็นการบันทึกกล้องวงจรปิดด้วยใช้แอปตัวเดิมด้วยอะไรอย่างนี้ครับเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวพาดูไปเรื่อยๆตั้งแต่ต้นจนจบเลยแล้วกันตั้งแต่เริ่ม survey เป็นยังไงติดตั้งยังไงแล้วก็ติด setting ยังไงนะครับเดี๋ยวสรุปสุดท้ายเดี๋ยวมาสรุปท้ายคลิปกันอีกทีนึงครับก็ฝากติดตามต่อไปทั้งคลิปเลยแล้วกันครับขอบคุณครับ ก็ได้ดูตัวอย่างการทำงานไปเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ insert การทำงานไปเรียบร้อยแล้วนี่ก็จะมาสรุปแล้วครับที่ผมมาติดตั้งให้กับที่ลูกค้าวันนี้นะครับก็จะเป็นกล้องของ Hikvision จำนวน 4 จุดนะครับบันทึกลง Synology NAS นะครับรุ่น 220 Plus เนี่ยครับเพิ่มเติมไปนิดนึงเผื่อเป็นเกร็ดเผื่อใครอยากจะติดตั้งแบบนี้บ้างนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยมี license ฟรีสำหรับบันทึกกล้องวงจรปิดให้อยู่แล้ว 2 ตัวนะครับในกรณีนี้เราบันทึกทั้ง 4 จุดนะครับก็ซื้อ license เพิ่มนะครับอีก 2 ตัวนะครับแล้วก็ซื้อกล้องมาแล้วก็ติดตั้งอะไรนิดหน่อยก็จะได้ภาพประมาณนี้เดี๋ยวแทรกภาพให้ดูตัวอย่างภาพให้ดูแล้วกันว่าตัวอย่างงานที่ติดตั้งไปเนี่ยมันภาพที่ได้ประมาณไหนอะไรยังไงนะครับ งั้นเดี๋ยวขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยละกัน คนไหนสนใจอยากได้โซลูชันประมาณนี้ อยากให้ไปตั้งให้ อยากให้ดูหน้างานให้ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ทางช่องทาง Line แอดของเรานะครับ @beenas นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่จะขึ้นตรงนี้ครับ ฝากแฟนเพจด้วยครับ ก็เดี๋ยวจะมีสาระอัปเดตข่าวสารอัปเดตใหม่ๆอะไรครับเรื่องจะเรื่องกล้องเรื่อง NAS เรื่องต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ IT ก็จะมีอัปเดตให้ตรงนี้ด้วย สุดท้ายก็ฝากช่องนี้ด้วยครับช่อง YouTube ก็จะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งเรื่องกล้องบ้าง ทั้งเรื่อง NAS บ้าง ความรู้ต่างๆ สาระมากๆ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ